เอาหลายๆต้นกลัวต้นเดียว อุ้ยฉันไม่ได้โทรศัพท์มาฉันจะได้ถ่ายพวกเธอ
สองลูกนี้เหรอ
เออ
พร้อมนะคะ
เอาตัดขั้วยาวๆเลยเอาแป้งติดติดเลยเออจับ
ตัดเองกับมือค่ะ
เออนั่นแหละมาค่ะ
นี่ค่ะ
รอรับได้เลยค่ะสดกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
สดจากสวนของแท้
อุ้ยลูกนั้นก็อยากได้นะบนหัวเธออ่ะ
ไหน เนี่ยเหรอ น่าจะปีนได้อยู่ไหม
เออ
โอ้ยเสียวว่ะ
เธอจะตัดได้ไหม
เสียวเสียว
เธอแล้วเธอจับได้ไหม อุ้ยเธอได้อ่ะเธอตัดเออ
เป็นไง ต้องใช้ skill ขั้นสูงนะ กับการตัดทุเรียนครั้งแรก เดี๋ยวหล่นตุ๊บลงไปพร้อมลูกทุเรียน
ว่าค่ะส่งค่ะ
อันนี้ไปก่อน
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่มั่นก่อน
อืม ไม่ต้องรีบ โยนมีดมาเลย โอเค ลืมใส่ถุงมือพี่ปั๊บ
เก่งจริงอะไรจริง
จากที่ขาย เป็นคนหมดไหมคะ อ่าโลเท่าไหร่โลละร้อยมีไหมอย่างเงี้ย
อืม
โอ๊ยอารมณ์เสีย
ความลำบากของ
โลละร้อยไปซื้อกินข้างทางไป
เอ้ย
เจ้าของสวนทุเรียน
แค่ขึ้นตัดนี่ก็สุดๆแล้วนะ
บ่นแทน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดี๋ยวเอาอีก
เหงื่อ ใครบอกทุเรียนแพง ไม่แพงนะคะ
เออปุ๋ยก็ลูกละพันแล้ว พันกว่า
แค่ตัดนี่ก็เหงื่อท่วมตัวแล้วค่ะ แค่ตัดของที่เขาทำไว้ ดูสองนางนี้สิคะ งอนเก่ง
เหมือนคนถ่ายเลย
งอนมากแม่เหมือนตากล้องเลย โอ้โห ลูกนี้ ใหญ่เบิ้ม ใหญ่เบิ้ม
โอ้โห
โอ้ยไป
ถือไม่ไหวไปเลยป่ะไปแล้ว
ไม่ไหวเลย